สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ซึ่งออกอากาศทั้งทางวิทยุและทาง Facebook Live นะครับ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผมรัฐพลอ่อนสนิท
ดิฉันวรังคณาชมชื่น
และดิฉันวสมนอุจจรินค่ะ
ครับเราทุกคนพร้อมหน้ากันมาเพื่อที่จะนำเสนอข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของท่านผู้ฟังและผู้ชมที่ประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เรื่องสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า และอีกหลายประเทศรวมทั้งบรรยากาศหาเสียงการเลือกตั้งของสองผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงโค้งสุดท้ายและประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งรวมทั้งเรื่องของวันฮาโลวีนซึ่งจะเกิดขึ้นในสหรัฐในอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของเวลาที่นี่นะครับ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เช่นคำแนะนำว่าถ้าเกิดจะฉลองฮาโลวีนทำอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ทั้งหมดนี้ในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ เริ่มต้นข่าวแรกก็อัปเดตเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ในเวลานี้หลายประเทศทั่วโลกเริ่มดำเนินมาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่แล้วครับ ขณะที่สหรัฐเองก็มียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งถึงระดับ เก้า ล้านคนไปแล้วโดยที่หลายสิบ สิบรัฐในสหรัฐนะครับ พบการติดเชื้อใหม่พุ่งสูงภายในวันเดียวนะครับ เช่น รัฐอิลลินอยส์ รัฐวิสคอนซิน รัฐโอไฮโอ รัฐเท็กซัส และแคลิฟอร์เนีย รวมทั้งฟลอริดาด้วย ส่วนยอดการติดเชื้อรายใหม่ สถิติสูงสุดล่าสุดของสหรัฐรายวันคือกว่า แปดหมื่นแปดพัน คนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ส่วนที่อังกฤษทางรัฐมนตรีต่างประเทศโดมินิก ราบวันศุกร์ครับว่าอังกฤษสามารถหลีกเลี่ยงมาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่ได้หากมีการควบคุมการระบาดในระดับท้องถิ่นอย่างเข้มงวดมากพอ ส่วนที่ฝรั่งเศส ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองประกาศมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกครั้งเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ เริ่มต้นในวันศุกร์นี้ สั่งปิดร้านอาหาร บาร์ร้านกาแฟและธุรกิจที่ไม่มีความจำเป็น แต่ประชาชนสามารถออกมานอกบ้านได้เฉพาะการทำงานจับจ่ายซื้อของสิ่งจำเป็นและพบแพทย์ ส่วนสถานศึกษาก็ยังมีการเปิดทำการตามปกตินะครับที่เยอรมนีนายกรัฐมนตรีอังเกลาเมอร์เคิลประกาศมาตรการล็อกดาวน์คล้ายกับฝรั่งเศสนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันจันทร์หน้าเป็นต้นไป ประกาศล็อกดาวน์ทั้งของเยอรมนีและฝรั่งเศสนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามียอดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงทุกวันนะครับ ท่ามกลางความกังวลถึงการระบาดระลอกสอง กลับมาที่เอเชียนะครับที่ญี่ปุ่นรัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวในวันศุกร์ครับว่ายอดติดเชื้อในประเทศพุ่งทะลุ หนึ่งแสน ราย หนึ่งแสน รายแล้วนะครับโดยมีการ พบผู้ติดเชื้อ รายแรกในญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อ เก้า เดือนที่แล้ว ส่วนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็อยู่ที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนครับ ทีนี้ในเรื่องของผลกระทบของโควิด สิบเก้า เนี่ยมีบางธุรกิจถือว่าได้ผลพลอยได้จากสถานการณ์ทั่วไปในตอนนี้ใช่ไหมครับ คุณวราคณา
ค่ะ ถ้าจะให้นึกกันถึงตัวบริษัทที่ได้รับผลกระทบทางบวกเต็มๆนะคะ หลายคนก็อาจจะคิดถึงบริษัทอย่าง Amazon ใช่ไหมคะ ที่เป็น e-commerce หรือว่า Netflix นะคะ ที่คนอยู่บ้านกันเยอะขึ้นก็ดูทีวีกันมากขึ้นนะคะ แต่บริษัทหนึ่งที่คนอาจจะนึกไม่ค่อยถึงนะคะ คือบริษัทภาชนะใส่อาหาร Tupperware ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะคะซึ่งปรากฏว่า
อืม
Tupperware เนี่ยค่ะ เคยมียุคทองของ Tupperware มาแล้วนะคะ เมื่อหลายทศวรรษมาก่อนในยุคที่คนยังทำกับข้าว แล้วก็ทำอาหารอะไรมาแบ่งกันกินก็คือใส่ Tupperware มาใช่ไหมคะ แต่ว่าในช่วงหลังๆมานี้ Tupperware ก็ความนิยมนะคะ ก็ลดน้อยถอยลงไปมาก จนกระทั่งมาเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยต้องรักษาระยะห่างทางสังคม
อืม
ต้องงดการออกไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ ก็เลยทำให้คนเนี่ยต้องมาทำกับข้าวกินกันเอง แล้วพอมาทำกับข้าวกันเองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดอาหารที่เหลือค้างใช่ไหมคะ หรือว่าต้องใส่กับข้าวหรือใส่ผลภาชนะอะไรหลายอย่างใช่ไหมคะ ยอดขายของ
ครับ
Tupperware เนี่ยค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะคะ ก็ปรากฏว่า ยอดขายก็พุ่งสูงขึ้นมากนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แม้แต่บริษัทเองก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ซึ่งตัวนี้นะคะในการรายงานผลประกอบการของบริษัทในไตรมาสที่สามที่เพิ่งผ่านมาในวันพุธเนี่ยนะคะ ก็พบว่าบริษัท Tupperware เนี่ยค่ะมีกำไรนะคะพุ่งสูงขึ้นถึง สี่ เท่าเลยนะคะ เป็น สามสิบสี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ แล้วก็ยอด
อืม
ราคาของหุ้นนะคะ จากเดิมที่เคยขายในหุ้นละประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ เมื่อเดือนประมาณมีนาคมเนี่ยนะคะ ตอนนี้หุ้นขึ้นมาเป็นหุ้นละ ยี่สิบแปดจุดแปด ดอลลาร์แล้วเป็นต้นนะคะ ซึ่ง
ครับ
บริษัทก็บอกว่านี่ก็อาศัยการ ขายจากทางดิจิทัลทางออนไลน์นะคะ เพราะรู้ว่าคนอยู่บ้านแล้วก็มีการปรับกลยุทธ์ตรงนี้
อืม
แล้วก็ตอบสนองกับพฤติกรรมของคนเราที่เปลี่ยนไปเพราะโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับว่าจะมีผลดีต่อธุรกิจแบบนี้ด้วยเอาครับจากเรื่องโควิดไปดูเรื่องการเมืองสหรัฐบ้างคุณรัฐพลมีอัปเดตการหาเสียงของสองผู้ท้าชิงมาใช่ไหมครับ
ครับเหลือเวลาอีกแค่สามวันแล้วนะครับจะถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐสามพฤศจิกายนนี่ก็หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันเพราะว่าต้องลุ้นกันอยู่หลายรัฐนะครับตัวผู้แข่งขันทั้งสองคนก็เดินสายเลือกตั้งนะมาเล่าให้ฟังว่าไปไหนกันบ้างนะครับสุดสัปดาห์นี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีกำหนดนะครับที่จะหาเสียงในสุดสัปดาห์นี้ในรัฐมิชิแกนมินนิโซตาวิสคอนซิน
อืม
แล้วก็จะไปปิดการเดินทางหาเสียงที่นอร์ทแคโรไลนาในวันจันทร์นะฮะส่วนคู่ท้าชิงอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนจากเดโมแครตนั้นหาเสียงที่มินนิโซตาวิสคอนซินแล้วก็ไอโอวานะครับก่อนหน้านี้ก็คือวันพฤหัสบดีทรัมป์กับไบเดนนั้นรุกหาเสียงในฟลอริดานะฮะหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ย คนที่ชนะเนี่ยต้องได้ฟลอริดานะฮะฟลอริดาเนี่ยมีจำนวนผู้แทนเลือกตั้งหรือว่าได้
อืมครับ
electoral vote เนี่ยถึง ยี่สิบเก้า เสียง ถือว่าเป็นรัฐสมรภูมิที่สำคัญที่สุดนะสำหรับการชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ
อืม ครับ
ผลโพลนะครับ ตามผลของเว็บไซต์ Real Clear Politics พบนะครับว่าทรัมป์และไบเดนนั้นมีคะแนนคู่คี่กันมากยังฟันธงไม่ได้ในฟลอริดานะฮะ
อืม
และนอร์ทแคโรไลนาก็เช่นกัน ขณะที่ทรัมป์นั้นตามหลังไบเดนในมิชิแกน เพนซิลเวเนีย และวิสคอนซิน สำหรับผลสำรวจทั่วประเทศนะฮะ นี่คือ Popular Vote ว่างั้นเถอะ
อืม
อดีตรองประธานาธิบดีไบเดนนั้นมีคะแนนนิยมเหนือทรัมป์อยู่ราว เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกนิดนึง ตอนนี้คนอเมริกันจำนวนมาก แปดสิบห้า ล้านคนไปเลือกตั้งล่วงหน้ากัน
อืม
อืม
แล้วนะฮะ ณ วันศุกร์
ครับ
ค่ะ
เกินกว่า
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ไปเลือกตั้งทั้งหมดเมื่อการเลือกตั้งประธานาธิบดี
อืม
สี่ ปีก่อน ที่อยู่ที่เกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคนครับ คุณนพรัตน์
ครับก็เป็นตัวเลขที่คงจะต้องดูไปนะครับว่าจะเพิ่มไปถึงไหนแต่ในเรื่องของผลการเลือกตั้งที่แม้เรายังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนจะมีนัยยะทางการเมืองใดๆหรือเปล่าครับจากเยอรมนีที่คุณ วัสมนไปพบเจอมานะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ฟังดูตอนแรกอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ แต่ก็เกี่ยวค่ะ เป็นเรื่องจากพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งระดับโลกที่ทุกคนก็รู้จักกันดีค่ะ ก็คือมาดามทุสโซนั่นเอง
อืม
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซเนี่ยก็คือจะมีหุ่นขี้ผึ้งของเซเลบริตี้คนดังชื่ออ่า ที่มีชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกแน่นอนค่ะ ว่าจะต้องมีหุ่นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนี้ทางมาดามทุสโซเนี่ยสั่งถอดหุ่นขี้ผึ้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทิ้งลงถังขยะค่ะเมื่อวันศุกร์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่
อืม อืม
สาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ อันนี้จากรายงานของรอยเตอร์
ครับ
โดยภาพจากอินสตาแกรมของทางพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซนะคะ ในเยอรมนีเผยให้เห็นภาพของหุ่นขี้ผึ้งของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะ อยู่ในถังขยะที่จัดทำขึ้น
อืม
มีการเขียนข้อความบนถังว่า Dump Trump หรือว่าทิ้งทรัมป์ Make America Great Again อันนี้ก็คือจะเป็นอ่าเป็นวลีที่ทุกคนก็ได้ยินก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นสโลแกนหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ตั้งแต่
อืม
สี่ ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงตอนนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เหมือนกับว่าทางมาดามทุสโซเนี่ยเอาสโลแกนนี้มาใช้เพื่อล้อตัวประธานาธิบดีทรัมป์เองว่าถ้าอยากให้อเมริกากลับมาเข้มแข็งเนี่ยจะต้องทิ้งประธานาธิบดีลงไป
อืม ครับ
ภายในถังขยะนะคะมีการตกแต่งด้วยข้อความทวิตที่ผู้นำสหรัฐเคยกล่าวไว้ค่ะ อย่างเช่น you are fired ซึ่งเป็นสำนวนที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเคยใช้ตั้งแต่ตอนที่เขาจัดรายการ
อืม
reality show ค่ะ
ครับ
แล้วก็มี fake news ซึ่งเป็นอีกคำหนึ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ชอบใช้โจมตีสื่อที่ทางประธานาธิบดีเห็นว่าลงข่าวที่เขาเห็นว่าไม่จริงเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะคะหุ่นขี้ผึ้งของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาค่ะ
อืม
คู่ปรับของประธานาธิบดีทรัมป์และพันธมิตรใกล้ชิดในของโอบามาค่ะ นายกรัฐมนตรีแองเกลาแมร์เคิลแห่งเยอรมนีเนี่ยก็ยังคงประจำการอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตามเดิมนะคะ
อืม อืมครับ
ทางฝ่ายผู้จัดฝ่ายตลาดของพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซค่ะบอกว่าการนำหุ่นขี้ผึ้งของประธานาธิบดีทรัมป์ออกจากพิพิธภัณฑ์ในครั้งนี้ เป็นขั้นตอนหนึ่งในมาตรการเตรียมพร้อมผลการเลือกตั้งสหรัฐที่จะมาถึง และเป็นการแสดงสัญลักษณ์ก่อนศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่จะมาถึงเท่านั้นค่ะ
อืม ครับก็การเลือกตั้งเป็นสายเป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่ทราบมาจากไหนแต่ว่าที่สหรัฐเองตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องความมั่นคงเฉพาะทางไซเบอร์นะครับยังเดินหน้าพยายามหาทางปกป้องระบบของสหรัฐเนื่องจากมีรายงานข่าวอย่างที่เราได้ยินมาก่อนหน้านี้นะครับว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐ ยืนยันว่ามีความพยายามจากประเทศอย่างน้อยสามแห่งที่จะพยายามจะแทรกแซงการเลือกตั้งในสหรัฐก็คืออิหร่านจีนและรัสเซียนะครับโดยที่ผู้ผู้อำนวยการศูนย์การรักษาความมั่นคงและต่อต้านข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น ซี เอส ซี ได้ออกแถลงการณ์นะครับว่าการประเมินของทีมงานเนี่ยมองว่ารัสเซียพยายามจะทำลายชื่อเสียงของอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยวิธีต่างๆและขณะเดียวกันพยายามส่งเสริมภาพลักษณ์ของประธานาธิบดีทรัมป์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์และรายการโทรทัศน์ของรัสเซียเองขณะที่จีนไม่ต้องการจะให้ประธานาธิบดีทรัมป์ชนะส่วนที่อิหร่านก็คิดคล้ายๆกันครับว่าถ้าเกิดสมมติผู้นำสหรัฐคนปัจจุบันยัง อยู่ในตำแหน่งต่อไปก็จะมีการเดินหน้าสร้างความกดดันให้กับอิหร่าน ทางนอกจากนี้นะครับทางผู้อำนวยการ เอ็น ซี เอส ซี ก็ยังให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Hearst เมื่อไม่นานมานี้นะครับว่า น่าจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีจากต่างประเทศถึงสามสิบประเทศนะครับที่จะพยายามเข้ามามีอิทธิพลในการเลือกตั้งสหรัฐส่วนหน่วยงานหนึ่งคือสำนักงานความมั่นคงทางไซเบอร์ของสหรัฐหรือ ซี ไอ เอส เอ ก็บอกว่าสหรัฐตอนนี้มีความมั่นใจที่จะป้องกันระบบต่างๆการจากการโจมตีของต่างประเทศได้แต่มีเรื่องความกังวลคือการ โจมตีทางอ้อมผ่านการใช้ ransomware หรือ malware เรียกค่าไถ่ที่ยังเป็นภัยคุกคามที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอีกวิธีหนึ่งที่หน่วยงานสหรัฐที่เกี่ยวข้องกังวลคือการแฮกแฮกเจาะระบบนะครับที่อาจจะมาทางเส้นทางอื่นเช่นสื่อสังคมออนไลน์ที่จะมีผลต่อ การแพร่กระจายข้อมูลผิดๆให้กับชาวอเมริกันแต่นอกเหนือจากการโจมตีที่ว่าแล้วเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งที่หน่วยงานทุกหน่วยงานค่อนข้างจะกังวลคือเรื่องเหตุรุนแรงเพราะ ทาง เอฟ บี ไอ แสดงความกังวลนะครับว่าศัตรูของสหรัฐอาจจะเลือก พยายามสร้างความแตกแยกในสังคมอเมริกาให้ยกระดับขึ้นจนเกิดความรุนแรงขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางหน่วยงานต่างๆพยายามเรียกร้องให้คนอเมริกันพยายามรับข้อมูลอย่างชาญฉลาดอย่าตกเป็นเหยื่อของการโจมตีต่างๆอันนี้ต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าทางหน่วยงานที่เตือนก็เตือนว่ามันจะเกิดขึ้นได้เลือกตั้งวันเลือกตั้งไปถึงหลังเลือกตั้งด้วยที่พูดถึงการเลือกตั้งก็ยังไม่จบเรื่องของ ท่าทีของประชาชนที่อาจจะมีแผนอะไรเกิดขึ้นหรอครับคุณรัฐพล
ครับตอนนี้กลุ่มเคลื่อนไหวนะก็มองว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะทำอย่างไรถ้าผลการเลือกตั้งไม่ได้เอื้ออำนวยต่อชัยชนะของตนนะครับ ก็ได้
ครับ
ประกาศเหมือนกับขู่นะกลุ่มเหล่านี้คือมีกลุ่มที่ชื่อว่า Protect the Result หรือว่าบอกกลุ่มพิทักษ์ผลการเลือกตั้งว่าอย่างนั้นละกัน บอกว่าเป็นตัวแทนของชนอเมริกันนับล้านคนนะทั้งฝั่ง Republican แล้วก็ Democrat บอกว่าจะออกมาเคลื่อนไหวเดินขบวนสัปดาห์หน้า
อืม
ถ้าหากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีท่าทีที่จะแทรกแซงหรือว่าบิดเบือนผลการเลือกตั้งนะฮะ
ครับ
กลุ่ม Protect the Result เนี่ยประกอบด้วย กลุ่มย่อยนะ หนึ่งร้อยสามสิบ กลุ่มตั้งแต่กลุ่มหัวก้าวหน้าหรือว่าเสรีนิยมอย่าง Planned Parenthood
อืม
รวมไปถึงกลุ่มจาก Republican ที่ชื่อ Republicans for the Rule of Law นะฮะ สำนักข่าว Reuters บอกนะครับว่าเครือข่ายนี้กำลังเตรียมการที่จะเดินขบวนในบ่ายวันพุธสัปดาห์หน้าหรือว่าหนึ่งวันหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ตัวแทนของกลุ่ม Stand Up America ชอน เอลดริชนี่เป็นสามีของคริสฮิวที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเอ่อ Facebook นะ
อืม
เป็นผู้เคลื่อนไหวในครั้งนี้แล้วก็บอกว่าคงจะมั่นใจไม่ได้นะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะถ่ายโอนอำนาจอย่างสันตินะฮะ
อืม
ถามนะครับว่าการแทรกแซงโดยประธานาธิบดีเนี่ยจะนิยามอย่างไรกลุ่มนี้ก็บอกว่าเป็นการยากที่จะนิยามแต่ว่า
อืม
อาจจะเห็นสัญญาณต่างๆได้ถ้าเกิดขึ้นนะเช่นการไม่ยอมรับผลการนับคะแนนจากรัฐต่างๆหรือว่าการประกาศชัยชนะก่อนเวลาอันควรนะฮะ
ครับ
ตัวกองโฆษกของทำเนียบขาวนะได้บอกนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะยอมรับผลการเลือกตั้งที่เป็นเสรีแล้วก็เป็นธรรมครับคุณนพรัตน์
อืม ครับก็ต้องจับตาดูท่าทีของท่านประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐหลายคนจะไม่ทราบว่าคนอเมริกันจะมีเสรีภาพบางอย่างที่สามารถแสดงออกได้ในช่วงการเลือกตั้งใช่ไหมครับคุณวรังคณา
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ บัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งก็เป็นตัวเลือกของผู้ลงชิงการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นระดับรัฐหรือระดับประเทศนะคะ เช่น
ครับ
ในระดับประเทศที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดนผู้ท้าชิงจากฝั่งเดโมแครตนะคะ
อืม ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะก็มีชาวอเมริกันบางคนนะคะที่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบทั้งคู่เลยหรือว่าไม่ได้ชื่นชอบตัวเลือกที่มีอยู่บนบัตรเลย
อืม อืม
พวกเขาก็เลยเกิดการแสดงออกในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการแสดงออกว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับตัวเลือกเหล่านี้นะคะซึ่งวิธีที่พวกเขาทำเนี่ยก็คือว่าแทนที่จะไปกาชื่อที่มีให้ก็ไปเขียนแทนนะคะในช่องว่างที่มีไว้นะคะสำหรับให้คนเหล่านี้เนี่ยเขียนชื่อผู้ที่พวกเขาต้องการลงไป
อืม อืม อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าชื่อที่คนเหล่านี้เขียนลงไปนะคะก็มีทั้งชื่อของนักการเมืองนะคะชื่อของบุคคลที่มีความสำคัญทางในในวงการการเมืองหรือว่าบุคคลมีที่มีชื่อเสียงนะคะแต่ก็ยังมีชื่อของเอ่อตัวการ์ตูนหรือว่าตัวดาราในในในหนังในภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีชื่อหนังสือชื่ออาหารด้วยที่นิยมมากๆเนี่ยค่ะก็คือชื่อของมิกกี้เมาส์แล้วก็พระเยซูนะคะซึ่งก็เป็นชื่อที่เป็นที่นิยมพอสมควรนอกจากนั้นก็ยังมีชื่อแบทแมนชื่อดาร์ธเวเดอร์จากภาพยนตร์เรื่อง
อืม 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 ครับ อืม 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 อ๋อครับ อืม
Star Wars ซึ่งเป็นตัวร้ายใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งชื่อมิกกี้เมาส์เนี่ยค่ะเริ่มปรากฏในบัตรเลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยนะคะเมื่อประมาณเกือบหนึ่งร้อยปีก่อนแล้วนะคะในการเลือกตั้งที่นิวยอร์กแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนอกจากมิกกี้เมาส์ก็ยังมีชื่อของซานตาคลอสเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ซึ่งพอมีชื่อเหล่านี้นะคะก็มันถ้ามันไม่ตรงกับกฎของแต่ละรัฐหรือว่ากฎของ
อืม
บัตรเลือกตั้งเนี่ยก็จะทำให้บัตรเลือกตั้งนั้นเป็นบัตรเสียไปนะคะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการแสดงออกของคนอเมริกัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างความปวดหัวและอาจจะความน่ารำคาญนะคะให้กับ
อืม
เจ้าหน้าที่ที่เขามีหน้าที่นับบัตรเหล่านี้ ซึ่งเขาบอกว่านอกจากจะต้องรีบนับคะแนนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมาต้องแยกบัตรเสียที่มีชื่อแปลกๆเหล่านี้ออกไปอีกค่ะ
อืม อืม ครับ ก็ถือเป็นเกร็ดรู้ความรู้น่าสนใจในการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ก็จากเรื่องที่หนักๆไปก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่สำคัญไปแล้ว ก็ทุกท่านกำลังติดตามเรานะครับ วี โอ เอ ภาษาไทยในรายการคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ เราจะลดระดับความเครียดลงมาหน่อยมาเรื่องของเทศกาลวันฮาโลวีนที่คุณวราคุณวัสมนนะครับมีเกร็ดความรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งสำคัญเครื่องประดับสำคัญในในการฉลองวันนี้มาฝากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงวันฮาโลวีนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนก็ต้องคิดถึงกันค่ะ
อืม
ก็คือของสิ่งที่มีหน้าตาแบบนี้นี่เอง ถ้าดูทาง Facebook Live ก็จะเห็นนะคะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่ของจริง แต่ว่าเป็น อ่า เป็นของจำลองค่ะ เป็นตะเกียงฟักทองเอง
ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ Jack O'Lantern ค่ะ ชาวอเมริกันค่ะ
อืม
ก็จะนิยมนำเจ้า Jack O'Lantern เนี่ยมาประดับที่หน้าบ้านค่ะ ในช่วงวันฮาโลวีน การทำตะเกียงฟักทองเนี่ยนะคะ ก็นอกจากที่จะต้องมีมีดคมๆหนึ่งเล่มแล้วเนี่ย ก็จะต้องใช้เวลากับมันด้วย ถึงหน้าตาของเขาเนี่ยจะดูง่ายๆ
อืม
ก็คือมีแค่ตา มีปาก มีจมูก
อืม
แต่ว่าขั้นตอนการทำค่ะ ก็คือจะต้องคว้านเนื้อข้างในออกให้หมดอันนี้ของจำลอง
อืม
แต่ของจริงก็คือต้องคว้านออกให้หมดเหมือนกัน เพื่อที่ว่าจะได้ใส่เทียนลงไปได้
อืม
ซึ่งขั้นตอนในการทำฟักทองเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าต้องใช้เวลา แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัวเป็นอย่างดีเลย ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ค่ะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะใช้เวลาร่วมกันได้ ที่มานะคะของชื่อ
อืม
Jack O'Lantern ค่ะ อันนี้มีคำอธิบายค่ะ จากพจนานุกรมภาษาอังกฤษออนไลน์ Merriam-Webster นะคะ เขาอธิบายว่าชาวอังกฤษค่ะได้เริ่มใช้คำว่า Jack O'Lantern เนี่ยในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยมีความหมายว่าชายผู้มีตะเกียง
อืม
หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือคนที่เฝ้ายามกะกลางคืนนั่นเองค่ะ
อืม
ว่าแจ็ค เพราะว่าคนอังกฤษสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกคนที่ไม่รู้จักว่าไม่รู้จักชื่อนะคะ เรียกว่าแจ็ค เหมือนเรา
อืม
อาจจะเรียกคนที่ไม่รู้จักว่าสมชายสมหญิงอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม
ชายปริศนาที่ถือเตียที่ถือตะเกียงค่ะ ก็เลยกลายเป็นแจ็คผู้มีตะเกียง หรือว่า Jack with Lantern หรือว่า Jack of the Lantern นั่นเอง แล้วคำว่าแจ็คผู้มีตะเกียงเนี่ยนะคะมาเกี่ยวข้องกับวันฮาโลวีนได้ยังไงคะอันนี้ค่ะทาง
อืม
Merriam-Webster แล้วก็สารานุกรม Britannica ค่ะ อธิบายไว้ว่าเพราะว่า Jack O'Lantern เนี่ยมีที่มาจากอ่าเรื่องเป็นนิทานเก่าแก่ของชาวไอริชค่ะ เกี่ยวกับอ่าชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า
อืม
Stingy Jack หรือว่าแปลว่าแจ็คผู้ขี้เหนียว ถามว่าขี้เหนียวขนาดไหนเนี่ย
อืม
Stingy Jack ค่ะ ก็เรียกได้ว่าหลอกเอาเงินจากปีศาจขนาดปีศาจเนี่ยแจ็คก็อยากจะเอาเงินมาด้วย
อืม
พอเขาเสียชีวิตไปนะคะ พระเจ้าก็ไม่ให้แจ็คขึ้นสวรรค์ค่ะ
อืม
พอจะลงนรกก็ลงนรกไม่ได้
อืม
เพราะว่าปีศาจเนี่ยก็ยังโกรธแจ็คอยู่ที่หลอกเอาเงินตอนนั้น
อืม
แจ็คค่ะก็เลยถูกลงโทษกลายเป็นวิญญาณที่จะต้องเร่ร่อนบนพื้นโลกไปตลอดกาล ชาวไอริชก็หาวิธีการป้องกันตัวเองจากการที่ถูกวิญญาณเร่ร่อนของแจ็คหลอกด้วยการแกะสลักหัวผักกาด
อืม
ซึ่งหัวผักกาดเนี่ยก็คือเป็นพืชที่พบได้ทั่วไปในไอร์แลนด์ค่ะ เพื่อที่จะไล่แจ็คออกไป
อืม
ต่อมาค่ะชาวไอริชบางส่วนเนี่ยก็อพยพไปที่สหรัฐอเมริกา
อืม อืม
คราวนี้ที่สหรัฐเนี่ยก็จะมีหัวฟักทองมากกว่าหัวผักกาด
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนจากแกะสลักผักกาดมาเป็นหัวฟักทอง
ครับ
แล้วก็กลายเป็น Jack O'Lantern จนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ครับอืมน่าสนใจมากเลยอยากลองทำนะครับแต่ทางจะยากไปหน่อยไม่เป็นไรครับโอเคเรื่องถัดไปเป็นเรื่องของสุดสัปดาห์นี้ที่ว่าเอ่อที่อเมริกาถือเป็นสุดสัปดาห์ที่แปลกมากแปลกยังไงเหรอครับคุณรัฐพล
คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะ แล้วอาจจะทำให้คนรู้สึกสับสนแล้วก็โกลาหลได้นะครับ
อืม
เพราะว่ามีทั้งกิจกรรมต่างๆ เดี๋ยวจะมาไล่กันดู ทั้งฮาโลวีน
อืม
ทั้งวันบลูมูน ทั้งเปลี่ยนเวลานะ
อืม อืม
เริ่มต้นด้วยฮาโลวีนนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการฉลองถ้าเป็นปีปกตินะ คนจะแต่งตัว
อืม
costume เป็น
อืม
ล้อเลียนการเมืองบ้าง เป็นตัวตลกบ้าง เป็นคนดังบ้างอะไรตางๆ
อื่ม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนก็เก็บตัวอยู่ในเคหสถานเนี่ยอาจจะมีการตั้งทอฟฟี่หรือว่าขนมหวานให้เด็กไว้อยู่ข้างหน้าบ้าน
อืม อืม
แต่ว่าก็จะไม่ได้มีการเข้าไปพบปะหรือว่ารวมกลุ่มกันเหมือนกับปีปกตินะฮะสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานนะครับว่านักวิชาการมองนะครับว่าแม้คนอาจจะไม่ออกมาสนุกสนานรื่นเริงกันเท่าไหร่ในปีนี้ แล้วก็น่าจะเป็นแต่ว่าการที่พยายามที่จะหาความสนุกจากเทศกาลนี้นะจริงๆพวกเราถ้าใส่คอสตูมวันนี้ออกรายการก็อาจจะถือว่าเป็น
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่ช่วยความเครียดได้ ซึ่งนักวิชาการเนี่ยเขาบอกว่าสามารถเป็นช่วงที่ปล่อยความเครียดที่
ครับ อืม
สะสมมาตั้งแต่โควิดเข้ามาถึงอเมริกา
อืม
ตอนนี้ก็นับเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้คุณวรังคณาเล่าถึงคืนวันพระจันทร์สีน้ำเงินให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือนอกจากจะเป็นคืนวันฮาโลวีนแล้วนะคะ ฮาโลวีนปีนี้ยังตรงกับคืนวันพระจันทร์เต็มดวงที่เรียกว่า
อืม
Blue Moon นะคะ หรือวันคืนพระจันทร์สีน้ำเงินอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าพระจันทร์จะอยู่ดีๆจะเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะคะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นคำนิยามที่เรียก พระจันทร์เต็มดวงครั้งที่สองของเดือนนะคะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่จะมีเกิดขึ้นทุกๆประมาณสองปีครึ่งหรือสามปี
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นที่มาของวลีของภาษาอังกฤษที่ว่า once in a blue moon หรือว่านานทีปีหนเอง
อืม
ซึ่งนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะ เขาก็บอกว่าคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย
อืม
มันก็มักจะถูกนำเอานำเอาไปผูกกับอารมณ์ของคนนะคะ ที่มองว่าคนก็จะมีอารมณ์รุนแรงพลุ่งพล่านมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ตำนานหมาป่าเอ่ยอะไรเอ่ยก็
อืม อืมอืม
เกิดขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้นักวิชาการมองว่าคืนวันฮาโลวีนปีนี้เนี่ยอาจจะทั้งน่าขนลุกกว่าปกติ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องอะไรแปลกๆที่
อืม อืม
เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วยก็ได้ และในขณะเดียวกันมันก็ช่วยให้เราแปลงร่างนะคะ จากคนปกติเนี่ยมาใส่คอสตูมใส่ชุดใส่
อืม
อือหือ
เสื้อผ้าแต่งหน้าแปลกๆก็ได้กลายเป็นอีกคนหนึ่งคนที่เราไม่ได้เป็นมาก่อนละค่ะ
อืม อืม อืม
ครับ อีกอันหนึ่งก็กลางคืนเหมือนกันคือการปรับเวลาครับ
อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันมืดเร็วใช่ไหมแล้วตามธรรมเนียมหรือว่าตามระบบก็คือจะมีการปรับเวลาให้เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงในอเมริกานะเรียกว่า
ครับ อืม
Daylight Saving Time จากตอนนี้ที่นั่งอยู่สมมุติว่าทุ่มครึ่งมันก็จะกลายเป็นหกโมงครึ่งนะเรากับเมืองไทยก็จะแตกต่างกันจากเดิมเนี่ยสิบเอ็ดชั่วโมงก็จะกลายเป็นสิบสองชั่วโมงการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยเดิมทีน่าปวดหัวกว่านี้อีกนะที่พวกเรายังไม่มีพวกสมาร์ทโฟนที่เขาปรับเวลาของเขาเองโดยอัตโนมัติ
อืม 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 ครับ
แต่ก่อนนี้ต้องไปหมุนเข็มนาฬิกาเองนะฮะตอนนี้ดูจากสมาร์ทโฟนปรับให้โดยอัตโนมัติเลย
อืม อืม
การปรับตัวในลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตารางชีวิตใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีแพทย์ขบวนสมาคมแพทย์ American Academy of Sleep Medicine เนี่ยได้บอกนะบอกว่าการปรับเปลี่ยนเวลา Daylight Saving Time เนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดโรคหัวใจโรคสุขภาพจิตเนี่ยเกิดความยากลำบากในการปรับตัวกับสถานการณ์นี้นะฮะ
อืม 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 ครับ
ซี เอ็น เอ็น รายงานครับว่าในเวลานี้เนี่ยทางการในแปดรัฐได้ผ่านกฎหมายที่จะยกเลิก Daylight Saving Time ก็คือคน
อืม
จะปรับไม่ต้องปรับตัวชีวิตจะได้ง่ายขึ้นในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
ขณะที่สามสิบสองรัฐนั้นกำลังอยู่ในช่วงพิจารณานะครับแต่ในช่วงชีวิตที่ต้องดำเนินไปในรูปแบบนี้นะครับคุณหมอคานันรามาประธานสมาคมแพทย์ดังกล่าวที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ได้บอกกับ ซี เอ็น เอ็น ไว้ว่า สองสามวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะถึงเวลาปรับเวลานั้นเนี่ยทุกคนก็ควรค่อยๆขยับตารางชีวิตให้สอดคล้องให้เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงทั้งนี้ทั้งนั้นที่เล่ามาทั้งหมดสามเหตุการณ์นี้ยังมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือวันเลือกตั้งสามพฤศจิกายนซึ่งบางคนก็อาจจะมีความเครียดจากการลุ้นผลการเลือกตั้งได้ครับคุณอภรัตน์
อืม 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 ครับ ก็ถือเป็นสุดสัปดาห์ที่น่าจดจำนะครับ ใครตั้งสติไม่ดีก็อาจจะแบบ อืม นะฮะ หลุดไปได้ก็ น่าสนใจดี ปิดท้ายสั้นๆ มีคำเตือนการฉลองวันฮาโลวีนอย่างปลอดภัยอย่างไรบ้างครับ คุณ เอ่อ วัสมนขอสั้นๆเลย
เวลาเวลาเวลาที่เราฉลองฮาโลวีนเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงเรื่องของประเพณีอ่า
อืม
อะไรเนี่ยนะคะก็คือประเพณี
ครับ
trick or treat ค่ะหรือว่าเป็นเด็กๆเนี่ยแต่งตัวเป็นผีแล้วก็ไปเคาะเคาะขอขนมตามบ้านว่าจะเอาขนมมาให้ฉันไหมถ้าไม่ให้ขนมเนี่ย
อืม
ก็จะหลอกค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะช่วงนี้ค่ะเป็นอ่าถ้าเป็นที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยการระบาดของไวรัสก็รู้กันอยู่ว่ามันมี
อืม อืม
เพิ่มสูงขึ้นมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปเคาะประตูตามประตูของคนแปลกแปลกหน้าเนี่ยแล้วก็ไปขอขนมเนี่ยก็ทางผู้เชี่ยวชาญค่ะก็แนะนำว่าก็อาจจะทำให้การระบาดของไวรัสเนี่ยนะคะเพิ่มสูงขึ้นได้เขาก็แนะนำค่ะว่าวิธีการเล่น
อืม อืม อืม
trick or treat ที่ทำให้ปลอดภัยขึ้นในช่วงวันฮาโลวีนนะคะก็คือแทนที่จะเคาะประตูตามบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านก็เตรียมเอาพวกขนมเนี่ยนะคะอ่ะใช้ได้งานอีกแล้ว
อืม
มาใส่ในภาชนะอาจจะใส่เป็นในชามนะคะ
อืมอืมอืม
ขนมแต่ละอันเนี่ยก็คือห่อ อ่า ห่อแยกจากกันให้เรียบร้อย
อืม
จากนั้นก็วางไว้ที่ตาม
อืม
อ่า ตามสนามหน้าบ้านหรือว่าตามลานจอดรถค่ะ แล้วก็ให้คนจะมาเอาขนมเนี่ยก็คือมาหยิบกันเอาเอง
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่
อือฮึ
เตรียมขนมแล้วก็ยกชามขนมกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยก็คือใช้เจลล้างมือล้างมือให้เรียบร้อยค่ะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเล่น
ครับ
Trick or Treat จริงๆเนี่ยนะคะ เขาก็มีคำแนะนำค่ะว่าผู้เล่นเนี่ยควรใช้เจลล้างมือหลังจาก อ่า เวลาที่ไปเยี่ยมแต่ละบ้านค่ะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย
อืม
คราวนี้เนี่ยก็รู้อยู่ว่าเวลา
อืม
อ่า เล่น เวลา อ่า ฉลองเทศกาลฮาโลวีนค่ะ บางคนก็มักจะใส่หน้ากากใส่แต่งตัวเป็น
อืม
กัน ผู้เชี่ยวชาญค่ะแนะนำว่าเวลาที่จะไป อ่า เวลาที่ไปเฉลิมฉลองเนี่ยนะคะ ก็ควรใส่หน้ากากอนามัย แต่ว่าคือให้ใส่โดยตรงกับหน้า โดยที่ไม่ได้
อืม
ทับหน้ากากคอสตูมตรงนี้เพื่อให้หายใจได้สะดวกค่ะ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำเช่นกันนะคะว่าเวลา
ครับ
อ่า ควรที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ บางครั้งเวลาเราเฉลิมฉลองก็อาจจะเผลอตะโกนไปอะไรอย่างงี้ เขาก็บอกควรจะหลีกเลี่ยงการตะโกน
อืม
แล้วก็เพื่อป้องกันการระบาดของไวรัส
อื ม
แล้วก็ระยะห่างจากผู้อื่น
อือฮึ
หก ฟุตนะคะ ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็
โอเค
เลี่ยงการจัดปาร์ตี้ฉลองภายในบ้านค่ะ หรือว่าถ้าจะจัดนอกบ้านเนี่ยก็คือควรทิ้งระยะห่าง แล้วก็รวมตัวกันเป็นในกลุ่มเล็กๆเท่านั้นค่ะ
ครับก็รับฟังกันไว้สำหรับผู้ต้องการเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนนะครับแต่ถ้าไม่งั้นก็รักษาตัวให้ปลอดภัยไว้ก่อนก็ทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารและความรู้น่าที่น่าสนใจจาก วี โอ เอ ที่มาฝากในสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับวันนี้ผมนพรัตน์คุณรัตพลคุณวรคณาและคุณสมุนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ